อัปเดตโครงการคนละครึ่งรอบใหม่เตรียมเติมเงินให้คนมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เจ็ดร้อย บาทจริงหรือไม่และถ้าจริงจะได้วันไหนดูคลิปนี้ค่ะก่อนไปฟังพร้อมกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้เกณฑ์มาอัปเดตให้สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะหลายๆคนอาจจะได้ข่าวมาแล้วนะคะเป็นกระแสข่าวแล้วกันเนาะว่าจะมีการเติมเงินให้สำหรับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก่อนจะเข้าในสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มให้อีกเจ็ดร้อยบาทโดยข้อมูลนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตไว้เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาเขาได้บอกไว้ว่าในที่ประชุมหารือร่วมกับภาคเอกชนถึงแนวนโยบายสำคัญที่จะใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลังรัฐบาลชุดใหม่เริ่มทำงานซึ่งภาคเอกชนเนี่ยก็ได้สะท้อนเสนอให้รัฐบาลนะคะดูแลค่าเงินบาทไม่ให้แข็งหรืออ่อนเกินไปนะคะและก็รวมไปถึงการเปิดเงื่อนไขโครงการคนละครึ่งด้วยซึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่าข่าวสารของโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นที่สนใจของหลายๆคนมากๆถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะทางรัฐบาลยังไม่ได้มีประกาศนโยบายนะคะหรือว่ามีการเริ่มโครงการเลยแต่ว่าจากที่นายรัฐมนตรีนะคะได้ให้ข้อมูลไว้นะจากข่าววันก่อนๆนะคะว่ามาแน่นะคะแล้วก็เปิดกระเป๋าตังรอได้เลยซึ่งโครงการคนละครึ่งรอบใหม่นี้นะคะก็มีแนวทางในเบื้องต้นนะทุกคนเน้นว่าเป็นแนวทางในเบื้องต้นว่าคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ลักษณะ top up ก็คือเติมเงินเติมเงินเข้าวงเงินสิทธิ์ซื้อของไปเลยนะคะหากเป็นสิทธิสวัสดิการใช้สิทธิ์สามร้อยบาทที่เราได้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทุกๆเดือนแล้วนะคะรัฐบาลก็จะเติมให้อีกเจ็ดร้อยรวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะเพื่อไม่ให้น้อยกว่าประชาชนคนทั่วไปที่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะและในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีการพิจารณามอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมให้แก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีนะคะอย่างเช่นอาจจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคนแทน หนึ่งพัน บาทนะคะส่วนคนที่อยู่นอกระบบภาษีก็อาจจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นวงเงินรวมของโครงการนี้นะคะส่วนวงเงินที่จะใช้ได้ในแต่ละวันก็จะต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะคะจากนี้ไปก็จะต้องดูขั้นตอนทางเทคนิคแต่นโยบายนี้ปฏิบัติแน่นอนนะคะเพราะว่าหารือกันมาถึงแนวทางปฏิบัติแล้วค่ะ ซึ่งโครงการคนละครึ่งนี้นะคะก็จำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์นะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะส่วนคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มวงเงินให้อีกเจ็ดร้อยนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้เลยอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเรื่องนี้นะคะดีไม่ดีอย่างไรร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะอ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวรวบรวมคนที่สนใจโครงการไหนมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเกดมาอัปเดตให้ใครฟังมาถึงตรงนี้ฝากกดแชร์กันด้วยมีการรับเงินแบบไหนยังไงจะได้ทันข่าวสารกดแชร์กดติดตามกันไว้ได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ